สบายดีสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณแปดโมงกับสามสิบหกนาทีนาตาลีว่าสิพาพี่น้องสุขุสุคน ไปสุบดอกหมากม่วงไปทำมันน้ำพริกใบหมากม่วงใส่กับปลากระป๋องเนาะเอาว่าได้ว่าทำน้ำพริกปลากระป๋องใส่ใบหมากม่วงสุปใส่ใบหมากม่วงเฮ้อเว้าบ่เป็น กา ไปกันเลยทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็วันเสาร์และวันศุกร์เห็นแต่ว่าทศโผล่ขึ้นมาในในหน้าโทรศัพท์ก็ว่าฮู้แต่ว่าวันที่สิบห้าเนาะทุกคนทุกคนใกล้เลขอันหวยไทยสิออกแล้วเด้อนั่งกระซื้อกันหวยไทยนะทุกคนทุกคนหากบ่ถูกจักเทื่อหงายหลังปังงางสำลิงตุกสะกระเทียมเรียบร้อยแล้วทุกคนทุกคน มีหอมแดงมีกระเทียมมีหมักพริก มะเขือ ต้นหอมหัวหอมป้อม แล้วก็ใบอันนี้แหละอันลักที่เป็นลักที่เป็นลักคือสิว่าสิพาแซ่บพานัวซั่นซะสุปใส่ใบมะม่วงแม่นดอกมะม่วงนะเว้าผิดตอนเราเปิดกล้องนะใบมะม่วงก็เฮาก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อนาตาลีทุกผู้ทุกคนก็สิพา เอฟ ซี มากินลองเบิ่งว่าแซ่บหรือนัวแต่ว่าเฮายำปากเป่าเบิ่งนั่นว่าออกที่อันที่ขมๆผาดๆจักหน่อยได้แต่มันสิแซ่บหรือบ่ก็บ่ฮู้ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะแต่ว่าอย่าเผาเลื่อนหนีป้านางได้เลื่อนท่าเบิ่งนางแน่ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามกดไว้เพราะว่ากำลังใจอันนาตาลีก็นำ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนขอฝากคนนี้มาเด้อปากเว้าแหวะๆนี่ค่ะอาจจะเผาปุ๊บจะเผาตื่นนางได้ ไปลงมือกันเลย พ้อกันคือเก่าหม้องเก่าคือเก่ากินคือเก่าอ้าถือขี้ดินมันทิ่มซะนี่ ใบมัน โอ้ยตาขมิ้นข้างขวาหนึ่งสองสามสี่หกตกไปซะ ข้างซ้ายข้างซ้ายน่ะดีข้างขวาไม่ดี ไปไป ปิ้งหมูทุกคนหิวข้าวก็หิวหิวนะมันสวยได้มันนี่ก็ได้พอปั้นข้าวก็จักบาทคนเด้อ เอาคำหนึ่ง หมูเดดเดียวแซ่บ จักจะมาเห็นปลากระป๋องนางหิวข้าวเฮ้อ หิวข้าวแห้งๆ อืม ดังไพ่ก่อน เตากระห้างตั้งเตากระเพไปอีเล่ชาบังผ้าหาวตุกมาที่ต้น เบี้ยวทางหนึ่ง กินแบบลาวๆกินแบบบ้านนอกมื้อนี้มาในดอมมาในนี่ มาในเช้าดอกจำปา สิออกให้พังตุ้มหูในเฮียจนเบิดจักไปทางใดทุกคน <coughs> เวนนั่งใช้เรือมาม่าอันงวดก่อนนะก็เชียจักไปโถดอยู่ไส ตุ้มหูนี่นางใส่นางว่านางมักใส่ หาก็บ่เห็น จักไปทางใด พาวลุกพาวดังนะไผเอ้ยลุกไวๆได้หิขะน้อยหิวข้าว ผู้ข้าหิวข้าว ปั้นอีกบ่จักบาท อันสิซุปใบมะม่วงสู่กินสู่ผู้สู่คนก็เฮาก็บ่ว่ากันเด้อถ้าเบิ่งถ้าซุมนางแหน่ นะอันเป็นกำลังใจให้นางแหน่ เป็นกำลังใจให้หนูแหน่ อืมพาหมอ สาวลาวค่ะ มีดอกจำปา สาวลาวแต้ๆเด้อค่ะ สาวลาวเด้อเจ้า เน็บไปจั่งใดพี่น้องเอ้ยก็บ่ว่ากันเด้อ เน็บไปตามภาษาอารมณ์ของนางนั่นแหละก็บ่ว่ากัน ใส่บักพริก มีกระเทียม กระเทียมหอมแดงพริก หัวหอม โยนไปเลย ลงไปเลย สิพากินแซ่บๆทุกผู้ทุกคนมันนะ หิวข้าวก็พอปานนั้น คั่วบักพริกคั่วกระเทียมก่อนทุกทุกคน ที่ใส่อันน้ำพริกปลากระป๋องอะไรเฮาก็ทำสองเทื่อเลยเด้ งวดก่อนน่ะปลากระป๋องหยังก็ลืมนะ จื่อแต่ว่า ใบมะม่วงตัวนี้ยังง่วงหนักแล้วเฮาก็สิมาโสมใบมะม่วงทุกคนเอาใบอ่อนๆก่อนเนาะ ส่ำนี้ก็พอบ่ ย้านมันขมเด้ เพราะเราบ่เคยกินเนาะทุกผู้ทุกคน เป็นหยังบ่เคยกินคือสิกินว่าซั่นซะ เห็นเขาเจ้าทำ เห็นเขาเจ้าทำแล้วก็สิทำนำเขา เฮ็ดลองเบิ่ง ส่ำนี้แหละเนาะส่ำนี้แหละ ใบมะม่วงอ่อนทุกผู้ทุกคนแม่นใบอื่นนะใบมะม่วงอ่อน เราก็สิมาหั่นก่อน บ่เคยกินจักเทื่อใดเจ้าของนี่ก็ได้สิลองเบิ่งเอาก้านมันออกก่อน คือน้อยแท้บัดนี้ ว่ามีมีแนวเว้าสู่สิสู่สิเว้าสู่ฟังอยู่หลงๆๆลืมๆ ส่ำนี้แหละย้านมันขมเนาะเราก็ อ่ามือใหม่ลองกินเบิ่ง สุกแล้วล่ะ อ่ะงวกหน้างวกหลังอยู่โค้ง โอ้ยจะบ่ฮ้อนเด้นะ ตำเลยบัดนี้ แหลกแล้วตำพอหยวบหยวบหยาบหยาบ ควันเด้อเฮ้ย อืม นางก็สิมาข้างหม้อลงอีกนะ คือเก่า มาหากันผักชี เอาน้ำใส่จักหน่อยทุกคน อันนี้เราเอามากิน ถ้าเบิ่งนำกันเด้อจะเผานี้ป้านางนะ เฮาเก่ากันอันนี้แหละ อ่า พริกกระเทียมเฮาตำแล้วแล้วลงนี่คือเก่าทุกคน คั่วให้มันเข้ากันก่อน จักสิแซ่บจักสินัวก็ลองเบิ่งเด้อ อย่าเผาหนีปะนางเด้อ เฮาก็สิมาปาดอันมะเขือลงนี่จักหน่อยก่อนทุกคน ลง ลงใส่นี่แหละ จักสองหน่วย ใส่ใบมะม่วงนี่ เลียนแบบพระเจ้า คือเว้าในนั้นเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดคือเพิ่นว่าซั่นซะ เออ ก็บ่ว่ากัน อืม จักหน่อยก่อนจะเอาปลากระป๋องลง หอมเฮาก็สุกแล้ว เฮาก็จะเอาปลากระป๋องลงทุกคน หอมได้ที่แล้วได้ อ้าวมันคือบ่มีบ่อนดึงทุกคน ดึงในไส สิได้กินบ่บัดนี้หม้ออันไผก็ไหม้หม้อแล้วบัดนี้ เปิดได้ไสมัน เออได้แล้วได้แล้ว เอาบ่วงงัดเอา มันสิบ่บาดมือนางบ่ เทไปเลย สอสวนเทไปเลย คือจิโตใหญ่หัวบ่ออก ย่านนี่บาดมือกับปานนั้น แต่ว่าปลาโคคือนานออกเด้อเฮ้ย โอ้ยสมค่าจุลูอยู่นี่เนาะนี่นะ ป๊าดตัวใหญ่อีหลีพุ่นนะอุ้ยรวยอยู่ เฮาก็มาคนเข้ากันบัดนี้ ยังบ่ได้ปรุงเด้อ เอาผักลงเลย เสียงรถเมืองลาวน่ะดังๆนะคือขนาดยังนั่งอยู่พูก็ยังได้ยินจนเบิด ตะกี้เขาเจ้าไม้ละ ห้าพัน บาทนะคือว่ามันปะดังอีเลย ย้อนบักอันใบบักม่วง คนเข้ากัน โอ้ยไผเฮาก็หมดแล้ว เอาพื้นใส่พื้นน้อยใส่ เหยียบแปดแสนทุกไว้ไว้ กระดึกดึกโลดอยู่มันฮ้อน เติมน้ำทุกคน สิเป็นจั่งใดก็อย่าลืมติดตามเบิ่งเด้อ บ่เคยกินจักเทื่อ แสบตาเด้ ใบมะม่วงยังบ่สุก <laughs> ปะน้ำน้ำตาลจักหน่อย น้ำตาล ย่านไผ่มอด ย่านไผ่นั่นไหม้หม้อ ปลาแดกทุกคนปลาแดก น้ำพริกใส่ปลาแดกเนาะใส่ปลาแดก น้ำพริกใส่ปลาแดกเด้อ แป้งนัว แป้งนัวแป้งนั่นนี่แหละขาดบ่ได้ เอ้าคือหลายแท้คือหลายแท้ ไก่กะกระเติงอยากไข่ ซีมซีม อืมแซ่บนะ ทุกคนหอมปอกลงไปเลย หอมบัว อันนี้หอมบัวเด้อ คนเข้ากัน อันนี้น้ำพริกปลาทูน้ำพริก ปลาทูใส่กับใบมะม่วงทุกคน ถือว่ารับประทานเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วรับประทานได้เลย เว้าลุงหน้าลุงหลัง แล้วแล้ว อื้อ ร้อนเด้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเพื่อที่ได้ย้านบ่ทัน ตักตัก แซ่บแซ่บแซ่บทุกผู้ทุกคน นางสิยกหม้อเทเด้อ ว้าย ร้อนเด้ แซ่บแซ่บบ่ได้ตั๋ว นี่นะ รับประทานกันเลย แล้วคักแล้วทุกคน แซ่บแซ่บ มามา เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ เห็นอยู่ เข้าติดมือ แซ่บแฮง บ่ได้ บ่ได้ อั่น บ่ได้เปรี้ยว บ่ได้ขมนะ พอดี ใบมะม่วง อืม ครับ หยิบยากจักหน่อย อืม แซ่บแฮง ใบบักม่วง อืม พ้อกันใหม่ ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งเด้อ สบายดี สวัสดีจ้า